ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแหถี่กันบ้างนะคะ แหถี่ก็ไม่ค่อยได้ทำออกมานะคะ พอดี ได้ทำออกมาลองทำดูนะคะว่า มันทำยากไหม มันก็ทำยากนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามันกว่าจะเสร็จแต่ละผืนนี่ มันก็สุดอึดเลยอะค่ะ เอาเราก็มาดูเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แหผืนนี้นะคะ เป็นแห16เสานะคะ ขนาดตา3เซนครึ่งค่ะ เรียกโป้ แหโป้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ3เซนครึ่ง เป็นด้ายเบอร์4นะคะ แต่อันเนี้ย เขาจะขึ้นจอมเนี่ย เป็น16เสาเนี่ยเขาจะ ขึ้น เบอร์6ก่อนนะคะ แล้วเขาจะลงเบอร์4นะคะ เป็นแห16เสาก็2ตาเอาแขนะคะ ผืนนี้ ความยาวก็อยู่ที่7ศอกกับอีก10เซนค่ะ ความยาวนะคะ3เซนครึ่งนะคะ ความยาวก็7ศอกอีก กับอีก10เซนนะคะ เนี่ยตา แหก็คือ3เซนครึ่งนะคะ เป็นแหเพานะคะ เป็นด้าย4นะคะ แหสานมือนะคะ บานสุดจอมนะคะ ถามมียาวกว่านี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าแหขนาด3เซนครึ่งอ่ะ คือเราทำได้แค่นี้จริงมันยาวกว่านี้เราไปไม่ไหวนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง คนทำก็ไม่ได้ทำด้วยนะคะ เนี่ยรับรองรับประกันสวยนะคะ ผืนนี้สวยไม่ได้ย้อมนะคะ เป็นแบบ ธรรมชาติเลยนะคะ แหโป้นะคะ